ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาจะนาม โอรัมภาคิยสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง การละสังโยชน์เบื้องต่ำมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง การละสังโยชน์ เบื้องต่ำหรือว่าสังโยชน์เบื้องต่ำนั้นมีอะไรบ้าง เราก็มาฟังพระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย โอรัมภาคยะสังโยชน์ คือสังโยชน์เบื้องต่ำ ห้าประการคือหนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่า เป็นอัตตา ของตน สอง วิจิกิจฉา คือความลังเล สงสัย สาม สีลัพพตปรามาส ความยึดมั่นใน ศีลพจน์ สี่ กามฉันทะ ความพอใจในกาม ห้า พยาบาท ความคิดร้าย ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร อังคุตตรนิกาย นวกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม ข้อที่ หกสิบเจ็ดหน้าที่ห้าร้อยห้าสิบสอง พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สังโยชน์เบื้องต่ำ ที่ จะทำให้ไป สู่มรรคผลนิพพานได้นั้น ก็ต้องละ สังโยชน์เบื้องต่ำเหล่านี้ ความเป็นอัตตาตัวตนความลังเลสงสัย ถือมั่นในศีลพจน์ ความพอใจในกามหรือว่าคิดร้าย นี่เป็นกิเลสที่ ได้กล่าวไว้ในพระสูตร ที่องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นำมาตรัสเอาไว้ อาตมาภาพก็มา เผยแผ่ให้โยมได้ รับรู้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์ สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาประดับปัญญาบารมี เพื่อการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปนั่นเอง เจริญพร